สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็ comeback ไก่สายเติมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำนานมากท่านผู้ชม นานมากฮะเป็นเดือนนะครับที่ไม่ได้ทำไก่สายเติมเลยนะฮะ ก็มีคนบ่นนะครับว่าคิดถึงนะครับ อยากให้ไปสุ่มแบกทีมนะครับ วันนี้ก็จัดให้นะฮะ ที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหูฟังผมมันชอบหลุดครับท่านผู้ชม มันชอบหลุดออกจากแบบที่เสียบมันอะมันไม่ค่อยจะดีนะฮะ ต้องซื้อใหม่นะครับ หมายถึงซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ ไม่ใช่หูฟังใหม่นะฮะ มาแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็มีของมาโชว์ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นชุดนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับท่าทางฮะท่าทางนี้เลย ผมอยากให้เป็นท่าทางกดมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันอลังการมากนะครับ แล้วก็ดูเวอร์วังอ่ะทุกคนดูดิกวนตีนด้วยนะฮะ <laughs> โคตรเท่นะครับ ชุดนี้ก็สวยมากนะครับ ผมชอบเสื้อนะ นี่มีสะบัดได้ด้วยนะครับสำหรับท้ายมันนะ แล้วก็ชุดที่สองนะครับจะเป็นเสื้อแนวเสื้อกั๊กนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รูดซิปข้างหน้าโชว์รอยสักนิดนึงนะครับ
Okay.
อันนี้ออกแนวแบบ bad bad นิดนึงมีแค่เสื้อนะครับสำหรับชุดนี้ ชุดที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นดาวริดฮิตแมนนะครับผม อันนี้ก็เป็นมังกรทั้งตัวนะ ออกสีแดงหน่อยนะครับผม ทรงผมก็แดงแป๊ดเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับสวยนะครับ เตรียมเก็บตังค์รอได้เลย ไอเทมสุดท้ายนะครับก็จะเป็น
Okay.
skin ปืน เอ็ม สิบสี่ ครับท่านผู้ชม นี่โคตรสวยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็บวก damage บวกความแม่นยำนะครับ แต่ว่าจะลด magazine นะ แต่ส่วนตัวผมชอบอัตรามากกว่านะครับ แต่ก็เก็บไว้นั่นแหละนะครับผม ไปท่านผู้ชมเราก็ไปรับชมคลิปดีกว่านะครับ ดูกันว่าคลิปวันนี้จะหาแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนรักเราก่อน
ฮัลโหลเพื่อนได้ยินเราไหมเพื่อน
ได้ยินเพื่อน
นายจำเราได้ไหมเนี่ย
จำได้
เราชื่ออะไร
นายชื่อเปี้ยน
แล้วนายอ่ะ
ทำไมทำไมนายจำเราไม่ได้ล่ะ
อ๋อเราจำได้ละนายชื่อตู่ใช่ไหม
ผิด
พี่ <laughs> นายชื่อแชมป์ไงเราจำได้เราจำได้อยู่แล้วเพื่อนรักอ่ะนายรู้จัก บี ที เอส เปล่า
รู้จัก
นายนายเคยขึ้นป่ะ
ไม่นะ
ไม่เคยขึ้นเลยเหรอ
เคยขึ้นแต่มันตกลงมาแล้วก็ต้องขึ้นใหม่
อ้าวฮะอะไรวะ <laughs> บี ที เอส ตกได้ด้วยเหรอ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เรายินมาได้ใน ติ๊กต็อก เราก็ไปขึ้นดู
อ๋อนายเคยขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
มันขึ้นยังไงอ่ะ
มันน่าจะต้องปีนขึ้นไปอะ
ต้องปีนขึ้นไปด้วย <laughs> หมายถึง บี ที เอส อะไรเนี่ย
เราไม่รู้ว่าเราไม่มันเราก็แค่เรียกว่า พี ที เอส แต่เราไม่รู้มันหมายความว่าไง
อ๋อบี
Okay.
ที เอส ก็คือรถไฟฟ้าไงนายเนี่ยรถไฟฟ้ามา X กับ Free Fire เนี่ยนายรู้ไหมเนี่ยแล้วนายจะเล่นเปล่า
ก็เล่นดี
ไปไปกดเลยเดี๋ยวเราแบกเองเราจะพานายแรงขึ้นสุ่มเพื่อนเอาอีกสองคนไปท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาแบกเพื่อนรักเรานะครับผมโอ้โหโทรศัพท์ช้าแล้วหูฟังมันคอยจะหลุดอะท่านผู้ชมผมต้องคอยจับตลอดไงนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ทำไก่สายเติมนะครับ
Okay.
มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบกเพื่อนรักเรานะฮะแล้วก็สุ่มทีมอีกสองคนนะครับก็มาอยู่กับไก่สายเติมนะท่านผู้ชมนะเพื่อนเรามาที่เมืองบิมาสกินะครับผมเดี๋ยวจัดไปฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกี้นะอยู่นอกเครื่องบินอะมันมันเป็นนั่นของ จี เอ็ม
ใช่หรอนายมั่วเปล่า
เออถ้ามันถ้านายใช้สเก็ตบอร์ดมันจะไม่อยู่เออนอกเครื่องบินอะ
อ๋อเฮ้ยนายมีตัวลงมีตัวลงนาย
โอเค
นายไหวเปล่า
ไหวดิแค่ตัวเดียว
นายนายมาเลยนายมาเลยเดี๋ยวเราหาปืนก่อน เราได้ วี เอส ว่ะไม่มีของแต่งด้วยนายนายรีบมาช่วยเราด้วย
ไหนเลย โอเค
มันมาแล้วนาย
นายนายรอมา
นายมานายมานายมา
กลางโคโน่ทำไมเนี่ย
เรากลางเรากลางเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค
มันตายมันตาย
ชุบไหม
เราชุบนายเราชุบนายนายไม่ต้องกลัว นายยิงมันเจ็บแล้วไงเราเลยฆ่ามันได้โอ้โหนายโคตรตึง เฮ้ย
เอาเอาแค่แตก
เพื่อนแตกเพื่อนแตก นายชุบเลยนายชุบเลยเดี๋ยวเราดูต้นทางให้
ไอ้ตู้
เฮ้ยปืนอะไรวะ จี สามสิบหกนี่ปืนอะไรวะ
ปืนใหม่อย่างแรงนาย
แรงเหรอใช่เหรอ
โอ้ใช่แรง
เดี๋ยวเราค่อยเล่นเกมหน้าละกัน
Okay.
มีคนสองตัว
ตรงไหนเพื่อนเดี๋ยวเราดักให้นายชุบเลยไม่ต้องกลัวนาย
เรามีสามมันมีสองมา
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปไปไป มันหนีเราต้องตามมันเพื่อน
มา
เฮ้ยเราเราเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดีไหม
ขอยาหน่อยพี่
ไหนอะแชมป์อยู่ไหนอะ นี่เราเราลักมาให้หนึ่งกล่อง
โอเคเลือดเต็มพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเรากำลังไปเพื่อน
เราไม่มี ไกล มัน เฮ้ยตาย
ตาย
เปี้ยนไหนโคตรตึงเด็ก
อยู่แล้วเพื่อนอยู่แล้วมีคนบอกแบบนี้แหละ
เฮ้ยตรงพวง
สองพวงนายเอาเลยเราเราเล่น
ปืนปืน
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตอนเนี้ย
Okay.
เพื่อนเราโดนไง
ก่อนว่า
เฮ้ยเราใส่กอซ่าเลยแล้วกันนายขอไอวอลลูกนึงนาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดเสียงไม่ได้ไม่น่าพูดเลยนายคุณโรงงาน
ลงนะบนข้างบนเลยเหรอ
ดอลลาร์
โอเค ไหนเราไม่เห็นมันเลยนาย
หน้า
เฮ้ยเน็ตไอ้ห่าเอ้ย เน็ตเน็ตเน็ตใจเย็น
เลยเร็วๆ
<laughs> เราเน็ตปิงอะเมื่อกี้เราเพิ่งปิดเน็ตเปิดใหม่
ใช่ เออนั่นไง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 
เราเห็นละเราเห็นละ
ยิงกันตรงนั้นนั่นไง เจ็บสองความเจ็บสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รู้ถอนถอนถอน
นายนายระวังหลังนายระวังหลังนายระวังหลังให้เรา
เชี่ยหลัง
ตาย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราเป็นมือระเบิดให้นายตอนนี้ ที่หนึ่งแน่นอนไม่ต้องกลัวเฮ้ย เราเจอมันละ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดาวชาร์จดาวชาร์จนายขึ้นมา ตามเรามาเลยนายไม่ต้องกลัวเฮ้ย โดนร้อยสี่หก ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ระวัง
รถหลังก็มาวะ
ตายแล้วไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เราเห็น
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
มาโหดเกินปะเนี่ย หาได้กี่คิวแล้วเนี่ย
เราได้สิบกว่าแล้ว
เฮ้ยจะวิ่งไปไหน
นายนายนายดูตรงไอ้วอลข่าวให้เราหน่อย ตาย
โอ้ยเจ้าเอา
ดาว ดาว มาดิ ก็มาดิครับนั้นนั้น
หูนายโคตรตึง
มีแต่คนบอกแบบนี้แต่เราชินซะละทุย <laughs> เฮ้ยนายเราเจอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่มันเจ็บแล้วเบอร์สี่มันเจ็บแล้ว เบอร์สี่ไปยิงเลยมันเจ็บแล้วเบอร์สี่ ยิงเลยมันเจ็บแล้ว
มันอยู่ตรงไหนนาย
โอเคโอเคเบอร์สี่ชุบหน่อย เบอร์สี่ชุบ
ดาวมันดาว มาดิครับนั้นนั้น
ชุบชุบแล้วหน่อยชุบแล้วหน่อยได้ปะ
เฮ้ยเราจะเราอยากเก็บศพอะเฮ้ย
เฮ้ย พี่เราไม่มียา
บึ้ม
ขอยาหน่อย
ตาย เปลี่ยนเป็นซองเลยละกัน
อะไรนะ เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนขอยาหน่อย
มามามา
มีตัวมีตัวเพื่อนมีตัว
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
หลังเลยเหรอหลังไหนวะ
บอยบอกมันวิ่งอยู่อ่ะ
ไหนวะ
มันไม่มีปืนมันเพิ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อเราเห็นละ
อุ้ยอุ้ย
กลายวอก่อนเอ้ามันอยู่นี่นี่วะ
มีมี เปลี่ยนเปลี่ยนนายมีไอ้บอยอีกไหม
ดาว
วิ่งมา เปลี่ยนเปลี่ยนมีอีกตัว มีใครวิ่งมา
ตรงไหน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 
นั่นนั่นมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งเข้าวงมาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ
เฮ้ยไม่มีใครชุบเราเลยเออ
นาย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 ชุบเพื่อนดิ มันมันชุบไม่ได้แล้วนาย
เราไม่มี จะตายแล้ว จ๋า
ตาย เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อนนายไม่ต้องห่วง
โคตรตึง
นายหลับให้สบายนะเพื่อน
นายมีเหรียญเปล่านายไปชุบเราหน่อย
อ่าโอ้โหเหรียญเรามีโคตรเยอะ
เที่ยทำไมนายตึงชิบหายเลยไอ้เพื่อนขอยา
มีแต่คนพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าเราว่าเราก็ไม่ตึงนะ ทุย
เราแบบลงแรงเราไม่ตึงแต่แบบเดโซนคือแบบหัวแตกอ่ะเออ
ใช่หรอ
ใช่เราใช้แค่ดีเฟตอ่ะ
นายขี้โม้หรือเปล่า
เราไม่ขี้โม้ เปลี่ยนเปลี่ยนนายมีบัตรสร้างห้องไหม
นายพูดอย่างนี้นายจะท้าในหนึ่งกับเราใช่ไหม
ใช่อ่ะ
นายจะหักเหลี่ยมโหดกับเราใช่ไหมเพื่อน
อยากรู้ว่านายตึงแค่ไหนอ่ะ
โคตรตึงอ่ะเราอะบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเราชุบละกัน
โอเค
เราซื้อโดรนก่อน นี่ซื้อเกาะสี่ด้วยบอกเลย
ผม
เพื่อนเอาเกาะสามเราไป
ไม่เพื่อนมีคนมีคนเพื่อนมีคน
เฮ้ย
โอ้ยลงที่มีคนทำไมวะไม่หายเลย
นั่น ไอ้นาย
นายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการเอง แต่ยาเราไม่ค่อยจะมีว่ะ
เขียน ครับ
เฮ้ย
เอา เอา
ดาว ดาวดาว
โอ้ย
เพื่อนมาชุบเราหน่อยเพื่อนมาชุบเราหน่อย
สามเท่าไหร่สามเท่าไหร่เนี่ยสามเท่าไหร่ใครได้สามเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
แตก
สามเท่าไหร่สามเท่าไหร่
เดี๋ยวนายใจเย็นเรากำลังเคลียร์อยู่แป๊บนึงเรากำลังใช้สมาธิ โอ้โหโหเพื่อนรูดของโคตรเร็ว เพื่อนไม่แบ่งเราเลย
เพื่อนแม่งรูดของโคตรเร็ว
หมดยังวะ
โอ้เก็บของอย่างเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะตายแค่ตัวเดียวเดี๋ยวไอ้ตัวกี่เดี๋ยวเดี๋ยวสามตัวตัวกี่ตัววะสองตัวนั้นเดี๋ยวตายวง
เราขอปล่อยโดนก่อนละกัน นี่ไง ดาว
เอา เอาเลือดเหลือน้อย จาลูแตก
มาดิครับน้อนๆมาดิครับน้อนๆเหลือตัวเดียว
อะไร กูอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนครับน้อนๆเอ้ยเราเจอมาแล้ว
ตาน้อง
บึ้ม
เย็ดเด็ดแตก
แตกไปเลย
ตึงอ่ะเฮ้ยเราเรา
มาดิครับน้อนๆมาดิครับน้อนๆ
ตาหน้าเราเล่นด้วยกันเออ แล้วขอเล่นด้วยได้ไหมตาหน้า
จัดไป
เชิญละ
เราเราขึ้นฮีโรอีกแล้วว่า
โอ้ยเราอยากไม่ขึ้นเลยเพื่อนแบกหน่อย
เอาเพื่อนแชมป์ทำไมไม่ยิงใครเลยอะเพื่อนเมื่อกี้มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าทำไมนายไม่ยิงใครเลยอะเพื่อน
เรายิงไม่โดนเลย
<laughs> โอเคเพื่อนไม่เป็นไรโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมนะบ๊ายบายนะครับผม